3 2 1 <laughs> เห็นทุกคนเห็นไหมคะ ไม่เห็น ดี สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้อยู่กับช่องโมเมอยากจะปลูกนะคะ ช่วง what to plan ปลูกอะไรดี ปลูกอะไรดี ก็ ไม่รู้ว่ากล้องมัวหรือเปล่านะ มองไม่เห็น คนเดียวก็เป็นอย่างเงี้ย วันนี้เราก็ได้ซื้อ เขาเรียกอะไร เมล็ดพันธุ์ของเจียไตนะคะ นี่เราซื้อมาเยอะเลย แล้วก็เหลือแค่นี้ตอนนี้ เราก็มาเลือกกันว่าปลูกอะไรดี ผักกาดหอม ผักกาดหัว ผักบุ้งจีน ผักชีฝรั่ง ข้าวโพดหวาน มะเขือม่วงกลม หรือว่ามะเขือม่วงจาว <laughs> หรือว่ามะเขือม่วงจาว มะเขือเปราะจาวสิ ปลูกอะไรดีนะ ที่มันใช้เวลาไม่นาน มันก็นานหมดเลยเนาะ ผักกาดหอมกันดีกว่า เฮ้ยแต่อยากปลูกผักกาดหัวว่ะ อันนี้เราปลูกผักกาดหอมกัน นะจ๊ะ มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราต้องหาวัสดุรองปลูก รองก้นกระถาง ก็คือนี่ ที่ใช้จะหมดแล้ว นั่นก็คืออะไรวะ มะพร้าวสับ เราจะมาใช้รองก้นกันนะคะก่อนอื่นเราก็ใส่กากมะพร้าวสับ เรียกว่ากากไหม เรียกว่ามะพร้าวสับ <laughs> ก็เลยเราใส่มะพร้าวสับของเราลงไป เพื่อรองก้นกระถาง หรือถ้าใครแบบไม่มีก็ซื้ออันนี้ก็ได้ง่ายๆ ถ่านหุงข้าวอะ ถ่านดำๆอะ รองก้นได้เหมือนกัน แต่นี้เราซื้อมาไง กากมะพร้าวมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ ก็คือแบบว่า มันจะช่วย เกี่ยวกับแบบ อุ้มน้ำอะ ก็คือเวลาเรารดน้ำไปใช่ไหม น้ำมันจะไหลออกรูที่ก้น <coughs> โอ้ย น้ำมันจะไหลออกที่ก้นกระถางใช่ไหม แล้วเราใส่ มะพร้าวสับลงไป มันจะช่วยแบบว่าอุ้มน้ำให้แบบว่าน้ำมันอยู่ได้นานขึ้น เสร็จแล้ว ดินที่เราใช้วันนี้ก็เป็นดินมูลไส้เดือนผสมดินเพาะ ปลูก น่าจะใช่ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ อันนี้ก็คือเราแบบว่าเอาไปร่อนมาแล้ว ร่อนด้วยไอ เวลาเราซื้อขนมจีนเราจะมีแบบตะกร้าใช่ป่ะ จะได้ตะกร้า เอาดินอะใส่ตะกร้านั้นใช่ป่ะ แล้วเราก็แบบร่อนร่อนร่อนเหมือนแบบคนร่อน คนอีสานที่เขาร่อนข้าวสารอะ แล้วมันก็ได้อย่างเงี้ย ละเอียดละเอียดอย่างเงี้ย ใส่ไปเลย ถ้าถามว่าทำไมเราต้องร่อน เพราะว่าดินที่เราใช้เนี่ยมันมีไอ้นี่ด้วย ดินเหนียว มันจะมีดินเหนียวผสมอยู่ด้วย ถ้าเราแบบว่าไม่ต้องการดินเหนียวอ่ะ ไม่อยากได้ดินเหนียวมาด้วยอ่ะ เราก็ร่อนมันออกซะ หรือเราอยากได้แบบว่าความสวยงามเราก็ร่อน ดินเหนียวมันออก มันก็จะได้แต่ดินล้วนๆ ตายละดินจะหมด อ่ะ งั้นเราก็ใส่ไปแค่นี้พอ หลังจากนั้นก็เกลี่ยๆให้ทั่ว ให้มันเสมอกัน ทำให้มันแบบแบนๆหน่อย แต่ก็แบบไม่ต้องแน่นมากเท่าไหร่นะ ก็แค่แบบว่าเราเกลี่ยให้แบบหน้าดิน เรียกว่าหน้าดินนะ <laughs> เกลี่ยให้ดินมันเสมอกัน เราจะได้โรยเมล็ดของเราได้ ทุกคนเคยเห็น เมล็ดของผักกาดปะ เราคนหนึ่งที่แบบไม่เคยเห็นเลย เคยเห็นแต่แบบผักกาด แต่ว่าไม่เคยเห็นหัว เอ้ย แต่ว่าไม่เคยเห็นเมล็ดมัน ไม่รู้หน้าตาเป็นอย่างไร นี่เราก็จะได้อย่างนี้ อันนี้เราก็จะเหลือดินไว้สักเล็กน้อยหน่อยนึง เพื่อที่ว่าเราจะเอาไว้โรยหน้าเขากันแดด เพราะพวกนี้มันจะต้องแบบว่าไม่ให้เมล็ดโดนที่แดดโดยตรง อันนี้ของเจียไต๋เขาก็ดีอย่างหนึ่งนะ แต่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราแล้วนะ เขาอาจจะบอกเลยว่าเสียงแหบตอนนี้งงเสียงแหบเฉย ของเจียไต๋ก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าเขาจะบอกเลยว่าระยะเวลาเก็บเกี่ยวอะ เท่าไหร่ กี่วัน แล้วก็พืชที่เราปลูกเนี่ย ผักที่เราปลูกอะเขาชอบแดดแรงหรือว่าแดดอ่อน เขาก็จะมีบอกเลยว่าแดดแรงหรือแดดอ่อน อันนี้เก็บเกี่ยว 45-50 วัน มีกี่เมล็ดเขาก็จะบอกเลย แล้วก็ข้างหลังเขาก็จะมีแบบว่าวิธีปลูก ต่างๆนานา แล้วก็ปลูกตามนี้ก็ได้ถ้าเป็นแบบมือใหม่นะ ปลูกตามนี้ก็ได้เลย แล้วเขาก็จะมีบอกว่าความบริสุทธิ์ของเมล็ดเท่าไหร่ อัตราการงอกเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นอัตราการงอกคือ 80% ก็คือมีโอกาสงอกได้สูง แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราจะดูแลเขาได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราแบบว่าอัตราการงอกคือดีมากๆเลยอะอย่างเช่นแบบเกือบเต็ม100 90อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิด ว่าเราดูแลเขาแบบว่าไม่ดีอะหรือแบบให้น้ำให้แดดได้ไม่เพียงพอต่อเขาหรือว่ามันมากเกินไปอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ต้นเขาอะตายได้ เราก็จะเท อู้ เมล็ด น่ารักจัง เหมือนในนี่เลยอะเมล็ดทานตะวันอะเมล็ดทานตะวันแบบขนาดจิ๋วอะ น่ารัก น้องน่ารักมากเลย เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการโรย โรยก็แบบให้ห่างๆกันนิดนึง ไม่ต้องใกล้กันมากเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความที่กระถางเราเล็กอะเวลามันขึ้นมันก็จะขึ้นแบบเป็นพืชอะ เหมือนหญ้า เอ้ยน่ารัก เมล็ดน้องน่ารักมากเลย เหมือนเมล็ดทานตะวันจริงๆนะเนี่ย เมล็ดทานตะวันจิ๋วอะเราเทยังไม่หมดถุงนะ โรยไปก็คือแบบ คือเยอะมากแล้วอะอ่ะยังไม่หมดอ่ะเทให้หมด เยอะเกิน คือล่าสุดกล้องดับแล้วก็คือนั่งคุยคนเดียวจนแบบทำเสร็จแล้วอะ ดินที่เราเหลือไว้เมื่อกี้ เราก็เอามากบหน้าดินน้องแต่กบบางๆนะไม่ต้องกดให้มันแน่นเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะงอกออกมาไม่ได้เราต้องกบให้มันแบบว่าไม่ให้แดดมันโดนที่เมล็ดโดยตรงนะกบเกลี่ยๆไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะได้อย่างนี้ เสร็จแล้วแค่นี้จบเลย ถ้าใครแบบว่าผักกาดหอมเราจะหาซื้ออะ หาซื้อได้ที่ห้างทั่วไปซองละ15 บาทหรือว่าใครจะสั่ง Shopee ก็ได้เราสั่งที่ Lazada ก็ตอนนั้นมาลดพอดีก็เหลือซองละ11 บาทกว่าก็ตามที่เขาบอกนะคะก็จะเป็นแบบว่าน้องอ่ะเขาชอบแดดอ่อนใช่ไหมเราก็ไม่ควรจะแบบเอาเขาอ่ะไปไว้ตรงที่แดดมันโดนแดดโดยตรงหรือไม่ถ้าคนมีโรงเรือนหรือว่ามีสแลนอะไว้บังแดดก็จะช่วยได้ระยะเวลาเก็บเกี่ยวก็ 45-50 วันก็รอไปประมาณเดือนกว่าเกือบ2 เดือน เราก็จะได้กินกันดูสิจะได้กินไหมเพราะนี่คือปลูกครั้งแรกเหมือนกันจริงๆเราปลูกไว้หลายอย่างก็คือแบบว่าปวยเล้งขึ้นช่ายถั่วพูผักชีแต่ว่าตอนนี้ขึ้นช่ายมันก็แบบมันขึ้นเยอะมากเลยนะแต่ว่ามันก็มีตายไปบ้างเพราะว่าเราเอาไปโดนแดดเขาโดยตรงด้วยความที่ว่าหน้าซองเขาเขียนว่าน้องอ่ะเขาชอบแดดจัดแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้บังสแลนไว้ก็คือแบบมันแห้งอ่ะดินมันแห้งไปเลยอ่ะ แล้วก็ทำให้น้องแบบตาย มองเท่งคราวหน้าเราจะปลูกอะไรกันดีส่วนใหญ่ช่วงนี้ต้องปลูกผักไว้กินเพราะว่าแบบ เศรษฐกิจมันไม่ดี ของมันแพงต้องเดี๋ยวนี้ต้องหันมาปลูกผักไว้กินละใครมีผู้ใจดีสนับสนุนอุปกรณ์ปลูกของเราก็ได้นะคะตอนนี้กำลังขาดแคลนค่ะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะเพื่อไปซื้อวัสดุ อุปกรณ์มาปลูก พืชผักสวนครัวหรือว่าพืชพันธุ์ไม้ต่างๆสนับสนุนก็ได้นะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย จงงอกจงงอกงอกออกมาสิโตเร็วๆโตเร็วๆโตนะตอนนี้เลยอยากกินแล้วอ่ะ อยากกินแล้วอยากกินผักกาด อยากกินผักกาด อยากกินผักกาดอยากกินผักกาดจังเลย ติดตรงที่ตัง มันยังไม่มี